พอซะเอาไปหลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่าซ่าเอาวางไว้เอาวาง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 มาเอาวางไว้บนนี้มา เดี๋ยวพี่แคปภาพกัน โอเคมือเอามือจับด้วยมือจับกำลังหั่น เดี๋ยว
หน้าแตกเลยว่ะ ตาแตกอะซ่าคิดดู
โอเค จัดการ
เดี๋ยวดิ
อันนี้เรานี่ ขี้เพี้ยครับขี้เพี้ยเรามาต้ม ฮะ เป็นไง ขี้เพี้ยครับเอามาต้ม
มีพลังอะ รู้สึกว่ามีพลัง
ต้มใส่เกลือครับ แล้วใส่ขวดเก็บไว้กินนานๆครับ ขี้เพี้ยขี้เพี้ย ไหนชิมดิ
ซ่าชิมเลย
อันนี้เรากินจุกันครับซอยจุไปก่อน
เนี่ยแล้วก็ใส่ลูกระเบิดด้วยนะ
เจ้าชิมไปดูดิ
ดีดีของแท้นะครับเราซื้อพกมาด้วยครับ
ชิมไปดูดิ
ขมโมขมตายบอลเรื่องครับ
ไหน มาไหมมาไหม
เท่านี้ซ่ากินได้อยู่ เป็นไงดีแท้พี่สุดยอด
สุดยอด
ตามมาชิมดูไม่ขมไม่ขม
สุดยอดสุดยอด อือ มันอร่อยอย่างนี้เองของแท้ครับ อือหือเอาไหมเดิน
ได้หรือเปล่าอ๋อเดิน
ก็ ก็แต่เอานั่นตั้งอะไร โอ้ไม่ใช่ซอยลาบนี่ซอยซอยจุนี่
ซอยจุซอยจุไม่เป็นไร
ซอยจุพี่
เออใหญ่ๆหน่อยแล้วโอ้โหคำแค่นี้
ได้เลยพี่
มันไม่เต็มปากพี่เลยนะ
อ๋อได้ได้ได้
พี่มันต้องคำใหญ่ๆคำตาเหลือกอ่ะ
เนี่ย
ถูกใจ
นิ้วนิ้วเมื่อกี้ไปจับดีเมื่อกี้
เดี๋ยวเราก็ให้โจหันเลยหือหืออยู่นั่นเลย
พอแล้วตอบพอแล้วเอาเนื้อบ้างไง เนื้อเนื้อเนื้อ
ผมแบบได้กินได้อร่อย
ขอดูหน้าหน่อยครับเป็นไงครับ
ฟินไหม
อร่อย
ฟิน
ฟินเวอร์
ดูครับหน้าตาจะไปทางอีสานแล้วครับตอนแรกเป็นคนยะลาครับ
คนยะลา แต่หน้าตาไปทางอีสาน บ้านเดียวกับเฉลิมพล
ฟินเลยติดใจได้ดีดีแท้ นี่แหละดีแท้มันต่างกันอย่างนี้แหละ
ครับ
ปุดๆอ่ะพี่ ฟินปุดๆอ่ะ ฟินเวอร์
เนื้อสดๆดีขม
นะ
อื้อหือ อันนี้เขาเรียกขี้เพี้ยเนาะบนดีเนาะ นั่นป่ะโจ
ดีครับพี่วุฒิ
เดี๋ยว
พี่อำตรงนี้ขี่
อันนี้เนื้อสองร้อยแค่นี้
ครับ ไม่ไม่เนื้ออันนี้เนื้อมันเนื้อลาบมันแพง
อืม
ไม่ใช่เนื้ออันนั้น
เอาสักครึ่งนี้
เนื้ออันนี้มันจะผุดผุดพี่ถ้าลวนน่ะ มันจะผุดผุดเลย
อะไรคือผุดผุด
เขาเรียกอะไรวะแต่เนื้อเนื้อดีที่สุดนะพี่
อืม
น่าสันพี่เห็นไหมดูเป็นริมอ่ะ
อืมเนี่ยเนี่ย
โอ้โหพี่ดูเป็นริมเลยอ่ะโอ้โห
อือหือ ดูครับ อือหือ เดี๋ยวรอเวลาข้าวเหนียวมันไอ้นั่นนะ กินรอครับ เพิ่งกลับมาจากทำงานแช่ข้าวเหนียวไว้ นั่งนี่รอรอให้ข้าวเหนียวมันอ่อนกันค่อยมันนึ่งกินกับข้าวอีกทีเออแบบนี้แหละ
ตามเร็ว
ทำตาเหลียกนี่เขาเรียกดิ
ตามหันมามา
กัดให้สวยเลยก็นะ
ใหญ่ไปใหญ่ไปซ่าเอาครึ่งนึงไม่หั่นหั่นหั่นนี้ครึ่งนึงก่อนเออแล้วค่อยซอยนั่นแหละมาเบา นั่นแหละ เอาอามยิง
อือหือ ใครไม่ได้กินจะเฝ้าตายด้วยครับ
นี่อันนี้ถ้าไม่อร่อยหมูให้ถีบเลย
อืม
ถีบก่อนไหม
<laughs> เอา ชิมไปดูดิ
ตามนี้ด้วยอ่ะ
อืม เรียกรอรอรอ เป็นไง เป็นไงครับ
อืมอืม
ทำไมต้องทำหน้าตาแบบนั้นด้วยวะ
แต่ว่าไอ้อามันมันไม่เคยกิน
ใจนู่นไหมอ่ะ
ไอ้บ่าวเดินวนซ้ายวนขวาอยู่มึงเข้ามา
ใจดีไหม
นิดเดียวนะเมื่อกี้
เข้ามา
ไม่นะ ไม่ไม่ไม่เอาจ้ะ
โอ้
ไม่ไม่ไม่กิน
อยู่ไหน
นิดนึงนะ
ใส่ได้
ดิบเหรอ นอกหวานๆเลยผมกลัวมันปวดท้องนี่
ก็เลยบอกแล้วมันจะหวานหวาน
สองคู่เลย
เฮ้ยคิดจะเป็นเสืออย่ากลัวสิวะ
นายสิ
จุจุจุกินจุ กินจุกินจุ
เห็นไหมนุ๊ก
คุณใส่ อ๋อพี่
ต้า นี่ครับเนื้อสดๆครับเสร็จแล้วเหรออ่ะ มึงอย่าไปวางอย่างนั้นอย่าปืนเดี๋ยวมันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยวมันหล่น
เดี๋ยวค่อยมากินสุกก็ได้
พิงต้นไม้เนาะ
น้ำสุกกว่านี้หมูซอย
พิงต้นไม้ไว้
กินเหนื่อยๆทำงานมาเหนื่อยๆ
ลำบากนี่มาเป็นนาน
ชีวิตทหารชายแดนครับมันลำบากลำบากดูกินอะไรก็ไม่รู้
จุ
ไอ้ที่เขาไม่กินกันนะดูพวกผมกินกันนะ
ชีวิตทหารชายแดนลำบากครับ มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องครับ อ๋อ พ่อพ่อซ่า เมื่อกี้พ่อ
อืม อ้วนเอาอีสานได้เลยนะเนี่ยอีสานล้วนๆมีชั้นปนอยู่คนเดียว
อ๋อพี่พี่ พี่ก็พูดได้เหรอ
โอ้พูดสำเนียงนี่เลย
ชั้นบนอ่ะชั้นบนเลยชั้นล่าง
ยังมาดูนาคีบ่อยเหรอ ยังมาดูนาคีรู้เรื่องไง
อืม
เออกะพี่
กล้ายกยังเมื่อกี้
ยังพี่เคยอยู่กาฬสินธุ์นะโจ
อ๋อ
มันพูดอีสานเลยนะคี
กาฬสินธุ์นั่นเล่าบูไทยเลยนั่น
เล่าเล่าผู้ไทยวะ
แต่จะไปอำเภอเขาวงเลยเขาวงกินหมาเด้อยู่เขาวงอยู่วะ
อืม
อย่าว่าได้อยู่เขาวงเอออยู่เขาวงกิน
บอ
บ่ใกล้เขาวงบ่ครับอยู่น้ำอยู่ไหน
อยากกินแบบนี้หมดเลย
วังสามหมอ
ไอ้อุดรไหมนะครับโอ้อุดรสาวสวยนะครับ
แหมโปรโมทสาวบ้านตัวเองนะอุดร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุบลนะอุบล
เราอุบลอำนาจ เพราะเราตอนนี้โดนยึดอำนาจไปแล้ว
โดนยึดอำนาจ อุบลยึดอ่ะ
ไม่ไม่คสชยึดนี่เขายึดอำนาจอยู่นี่
แล้วก็หลงอำนาจอยู่พักหนึ่งนะ
อืม
เออ มีเจ่าบองพี่
มา
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยว
เนาะ
มีเจ่าบองอีสานจากอีสานเลยนี่
อืม โอ้โหดูชิ้นนี้ครับ ดูชิ้นนี้ครับ
อะไรอาม
ทำยังไงจะจะทำเนื้อแดดเดียวเลย
ชิ้นตาเหลือกพี่
นี่แหละคำตาเรียก
มาเอ็นดูอามเราอามสุดแก๊สเร็ว
ถึกใจข้างไร
อุ้ย
ไอ้ไหน
ใส่ได้สองคู่เลย
อันนี้ยังไม่เก็บเลยไปนึงไปนึง
สุกแล้วหาขวดมาใส่
ใส่ได้
เดี๋ยวทำสุกให้อามทีนี้
ตั้งอะไรตั้งตั้งขา
มันไม่มันไม่นั่นนะ
ไม่หลวมพอดีเลย
อืมโจยังมีอุตส่าห์วิ่งมานะ ต้องพริกดิบครับ
อ่า
พี่เจ็บทำไมเจ็บ
ไม่อยากไม่อยากจะหยิบ
เจ็บ
มือติดอินละ
เอาวันพี่เอาวันข้าวเดียว
นี่ได้กินวันนี้ติดนี่
มาแม่มาแม่
นี่กินวันเด็ก
อืม
อิจฉาแล้วสิ
กินครั้งแรกนะนี่
เดี๋ยว
นี่
อืม
อิจฉาแล้วสิ
ช้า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 อืม โอเคครับ
พี่เดี๋ยวมันย้อนใส่หัวผม
แต่ละคนดูครับ
ไม่รู้เป็นอะไรพออัดวิดีโอแล้วชอบเปิดเสื้อให้ดูพุง
รู้แล้วก็แล้วไปทำอะไรแซ่บก็แล้วไป
ตลอดเลยชานี่ ชอบประจาน เอามือไม่สะใจครับ
อ่าโอเค
อย่างโมโหปวดหัวเมา
นี่
ถ้ามันเคลียร์จบได้ก็จบนั่นแหละ
ช้อนครับ ขาดผักเนาะ
แต่ที่ไปตามตังเขา
มันต้องมีผักแก้มด้วย
โอ้โหอันใหญ่เขาไปแล้ว
พี่ต้องตัดต่อแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าอัดวิดีโออยู่
เนื้อทำมือเหรอ
หืม
ไม่ตัดไม่ตัด
โอ้พี่แชมป์ควันดำยัง
ว่าจะไหน เออแล้วมึงส่งให้กูเนี่ย
เนี่ยถ้ากินแบบนี้พี่ไม่กล้าลงเพจหรอก
เออแล้วเป็นไง
แต่ถ้ากินข้าวอะลงได้
ยูทูบ ก็อันตราย
มันอยากได้เหรอ
ยูทูบลงได้
ทีตู้เอทีเอ็มมึงถ่าย
ไม่มีใครไม่ได้หรอก
ได้แต่
ได้ทีใบเสร็จมึงอะมึงถ่ายไม่ได้
เรตติ้งเขาไม่ดู
กูเหมือนกูเหมือนอยากได้เลยตู้เอทีเอ็มเหมือนตู้เถียบเถียบหูมึงโอนแล้วมึงต้องถ่ายนั่นให้กูมันจะเหรอกูบอก
อืม
เออแล้วมึงถ่ายไหมอย่างตู้เอทีเอ็ม
มันพวกนั้นมาไว้ซอยไว้ใส่ลับ็
ก มึงบอกว่ารู้มึงทีมาบอกว่าตู้รู้จบมึงถ่ายไหมอย่าง
ระวัง ไว้ใส่ลับ
อะไรพี่
อืมแล้วสิ่งที่กูต้องการคืออย่าง
ทำไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหั่น
สิ่งที่กูต้องการคืออย่าง อย่ากรีดน้ำเดี๋ยว
นี่ครับ ไอ้พกเพี้ยมันครับ เขาเรียกพกเนาะห่อเพี้ยห่อห่อขี้เพี้ยมัน
ไปล้างน้ำมาเลย วันนี้ นิดนึง
เออมีอย่างไรอีกแหละเดี๋ยวกูต้องเอาข้อมูลมึง
สุดยอดเลยโจดีนี่
บอกแล้วไม่เชื่อ
บะหมี่
สุดยอด
บะหมี่ก็กูช่วยบัตรได้นะกูกับมีเหมือนกัน
มานี่ ไม่ใช่
กูกับใจไวไฟเขา
หวัดดีไปไหน
มา
อาบน้ำทาแป้งแต่งตัวหล่อไปไหน
เร็ว จัดไป
เข้าเวรครับ
เร็ว
คืออย่าง
นี่ตับอันนี้เนื้อ
คืออย่าง
ตับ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 อ่ะมองกล้องด้วยอ่ะ นี่ครับ ปาบ โอ้ชิ้นเล็กเกิน
โอ้โหวิชัยเอ้ยมึงกินมึง
เกรงใจครับ
กินแค่นั้นกินทำไม
อ๋อไอ้ไอ้
ชิ้นใหญ่ๆ
มันยกเลยไปละ
เออ
เจ๊ครับ
อืม มึงมึงอยากเติมเงินก่อน
ต้องถึงเครื่อง
เออ
ต้องถึงเครื่อง
มึงมีไลน์ก่อน
สุดแปดเลย
มึงไปเปิดไลน์แล้วบิด เป็นเหมือนเหมือนเอาไว้ใจเครดิตหรือว่าไว้เติมตังค์ได้แต่มันข้างละห้าสิบหรือข้างละร้อย
เป็นไง
ห้าสิบร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อย นั่นกูเติมไม่นั่นน่ะ
ได้มาขวดนึงแล้ว
รอ
ขวดดีที่ไหนพี่ขวดสปอนเซอร์
คอยเพราะตอนนี้
ดูดัง
ก็มันดี
กูไปอยู่ที่เน็ต
อามดูดัง
กูอยู่นอก ไวไฟ
เราต้มแล้วอะต้มอันนี้แล้วก็ใส่ขวดไว้
ใส่น้ำนิดนะอาม
กับหูมึงก็ต้องคอย
แต่น้ำหน่อย
เหยาะน้ำนิดนะ
ไงถ้ากูไปปุ้นกูถึงจะนี่ได้กูต้องพิมพ์งานอย่างเดียว
น้ำนั้นก็ได้น้ำในแก้ว
ตอนนี้กูกำลัง
น้ำในแก้ว
ไม่ได้ไม่ได้
กินข้าว
มีน้ำติดมาไหมมีใช่ไหม
สุดยอดเลยพี่
อ่ะใส่
กูกำลัง กู
ใส่
กูกำลังกินก้อยจิ้นฟรี
อือหือว่าไงครับเป็นไงครับความรู้สึก
พยายามได้ได้ได้แล้ว
อูมามิไหมครับ
ฟินฟินเว้ย
ใส่เกลือนิดนึง
หายเหนื่อยเลยอ่ะ
อืม
อูมามิ
<laughs>
อูมามิเหนื่อยมาทั้งปีหายเลย
ไม่เอาลงไปเลยลงไปเลย
โอ้ดูชิ้นนี้ครับโอ้โหชิ้นตาเหลียกอีกแล้วครับ
อะไร ฮะ
วิชัยกินเลยนะไม่ต้องเกรงใจเนาะเอาเลย
ทำไม โทรมาหลาย โทรหลายสายแล้วตั้งแต่กูไปตลาดแล้ว
นี่ครับ
แต่ว่ากูไม่ได้รับ
ผมจิ้ม พอที่อาร์มกินได้เลย
ไม่ใช่เจ้าโอ้โหที่ที่สายกูจะอู้ว่าแกสอนไลน์กูว่างเห็นบอก
อืม
พอกูมาถึงปุ๊บโอ้โห ไอ้นั่นก็จะเอานี่เอา
เดี๋ยวสุกมาก
โอ้ไอ้นั่นเนี่ยรอไปก็อย่าคิด
ได้เลยครับ เอาเลยอาร์มมาเลย
เนี่ยขึ้นแรงบนเครื่องนี่ขึ้นแรงบนเครื่องยังวะ
อย่างก็จะเอาอัน ข้อมูลก็จะเอาโอ้โหไอ้อย่างว่ามันคือกูแยกหลังแล้ว
อันนี้สุกครับสุก ไปรวนมา
มันก็ไม่สุกอีกอะ
โอ้ย นี่แหละ
ไม่มีเดียมมีเดียมอาร์มถึงกินได้
มันวันเสาร์แล้วมันวันเสาร์แล้ว
กูมันมันเจ๋ฮะ มาเอาเครื่องตัดสัญญาณมาแจกไอ้ชุดอันนี้แหละแจกชุดนี้เนี่ยกูก็เดินมาคุยโทรศัพท์กูไม่สนใจกูปล่อยให้มันไป เดินหักโทรศัพท์ไปสิ วิธีว่า วิธีว่ามึงกูว่ากูพันแล้วว่าจะปิดมอไซค์
มันไม่ใช่นะเพราะว่า
มึงฮะ
ใช่สุดๆแล้วโจนี่
นี่มันลงตัวสุดๆแล้ว
เชื่อยังเชื่อยัง
ว่ากูพันแกเอาไหมเออ
ใช่สุดๆแล้ว
แต่งั้นมันไม่แพงขนาดนั้นหรอกดีนะ
กูพันมึงไปแล้วแล้วมึงกลับมาทำงาน
โอ้กล้องไม่เต็มจอเลยปะลืมดู
ใครจะรับรองอย่างนี้นะ เออกูก็บอกแล้วว่าเออ
มันไม่เต็มจอไหม
ไอ้เนี่ยมันมันแบบ
ขอบข้างๆสีดำ
ไม่เต็ม
เฮ้ยเอาไปไว้นู่น
ลืมปรับ
เดี๋ยวหลงมันลินนะ <laughs> ไม่ลองดูแต่
คนคนจ้างอ่ะ
โอเคนะครับ ขอจบการถ่ายทำไว้แค่นี้ครับ ติดตามใหม่
ว่าถ้า
คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตาม
เอาตรงนี้ก่อน
YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับขอบคุณครับ
เองไปบอกปีนะเขาผมรู้เรื่องเลยแอนมันอู้ตอนไหนมันมาบอกกูสักคำเลยผมเตะปลากูก่อน